โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมว่าจะมาแต่งตัวปืนกิโล141กันนะผมโดยรูปแบบสายในวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสายที่ผมจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมเริ่มแบบเปลี่ยนรูปแบบการเล่นตัวเองมากขึ้นนะครับผมก็เลยมาลองแบบสายหลายๆแบบนะโดยสายนี้เนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นสายสำหรับคนที่เน้นแคมป์นะครับผมจะเน้นแคมป์นะครับซึ่งจะเน้นในการเจาะทะลวงสิ่งกีดขวางด้วยนะครับผมว่าเรียกได้ว่าใครที่แอบอยู่หลังสิ่งกีดขวางเนี่ยปืนกระบอกนี้เจาะได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนปืน AR ให้กลายเป็น LMG เลยทีเดียวเชียวนะฮะก็มาดูของแต่งกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นแรกเลยนะผมที่ผมแนะนำนะครับพอด้วยความที่ตัวปืนเป็นสายแคมป์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือกล้องเล็งนะครับอันนี้ผมแนะนำโดยเฉพาะเลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งนะครับผมก็แนะนำว่าไปเสริมในส่วนของพันท้ายก็ได้นะครับผมเป็น RTC Steady Stock นะครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำของตัวปืนนั่นเองนะครับแถมลดตัวตุกและลดแรงดีดแนวนอนไปอีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากผมอันนี้เฉพาะสำหรับใครที่ไม่ติดกล้องเล็งนะก็เปลี่ยนไปเป็นพันท้ายแทนนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครติดตั้งกล้องเล็งก็เลือกสรรกล้องเล็งที่ชอบแล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับคราวนี้ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากกล้องเล็งนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับ ODM4 Marksman นะครับจุดประสงค์หลักๆเลยนะผมที่เราติดตั้งลำกล้องปืนอันนี้เนี่ยเพื่อที่เราจะได้เพิ่มระยะ damage ไป 35% นะผมทำให้ระยะการยิงของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแถมอีกทั้งเรายังควบคุมปืนได้ดีขึ้นด้วยเพราะลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็แรงแนวนอนและที่สำคัญคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปอีกด้วยนะผมเรียกได้ว่าคุ้มค่าสายแคมป์มากๆเลยเดียวเชียวนะผมเรียกได้ว่าเป็นสายที่คอยยิงกดศัตรูไว้ก็ได้เลยนะครับคราวนี้ก็เลยมีข้อเสียตามมาคือในเรื่องของความรวดเร็วนะครับผมหรือความคล่องตัวนั่นเองคือเร็วเวลาเล็งยิงเนี่ยจะบวกมา 18% ความเร็วที่ลดลง 3% และความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป 15% นะครับซึ่ง 3 สิ่งนี้นะครับผมเราจะทดแทนกันด้วยระยะ damage และความแม่นยำและการควบคุมปืนนั่นเองนะครับในเรื่องของเวลาเล็งยิงที่มันเหมือนจะสำคัญใช่ไหมครับแต่ว่ารูปแบบการเล่นของเราเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปชิดศัตรูหนักมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเลยทดแทนได้ด้วยรูปแบบการเล่นของเราที่จะเน้นแคมป์หรือว่าเน้นทิ้งระยะห่างกับศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับผมแนะนำเป็น100 round reload ไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มความจุแม็กซ์ไป 70 นัดระยะ damage อีก 10% และลดแรงแนวนอนไปด้วยนะครับทำให้ตัวปืนเนี่ยสายแทบจะแบบน้อยลงมากนะฮะและที่สำคัญคือเพิ่มในเรื่องของการเจาะทะลวงใหม่ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นกำแพงหรืออะไรแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถยิงทะลุเจาะเข้าไปได้เลยนะผมเพื่อเช็คว่าศัตรูอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ได้เลยเต็มที่นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นสิ่งกีดขวางที่หนาเนี่ยการเจาะทะลวงนี้เนี่ยก็จะเจาะไม่ถึงนะครับก็ต้องดูนะครับว่าสิ่งกีดขวางนั้นเนี่ยเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะโดยข้อเสียนะผมคือเล็งยิงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาถึง 120% เรียกได้ว่าของแต่งชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนี่ยทำให้ความคล่องตัวของกิโล141ลดฮวบลงไปมากนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าเราจะเน้นแคมป์นะครับผมจะเน้นทิ้งระยะห่างกับศัตรูเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เลเวลาเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเราเนาะและยังรวมไปถึงความเร็วเคลื่อนที่และเลเวลาโหลดด้วยนะครับผมโอเคนะของแต่ชิ้นถัดไปนะผมถัดจาก magazine นะครับคราวนี้ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ perk นะครับเป็น disable นะครับผมข้อดีของมันนะผมคือการที่เรายิงศัตรูแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูช้าลงนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยลากยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งมันเหมาะสมสำหรับสายนี้มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ารูปแบบสายนี้เนี่ยเน้นความแม่นยำและยิงศัตรูจากระยะไกลนะครับมันทำให้ศัตรูตัวเล็กใช่ไหม การให้เรายิงโดนศัตรูแม้แต่นัดนึงเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูช้าลงและเราก็สามารถลากยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจาก perk นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อลดแรงเหนี่ยวต้านและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงขึ้นอีกนั่นเองนะผมทำให้ตัวปืนเนี่ยนิ่งมากขึ้นและแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับข้อเสียก็เช่นเคยนะฮะความคล่องตัวก็จะลดลงไปนะครับแต่ว่าเราเล่นสายแคมป์และทิ้งระยะห่างกับศัตรูแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความคล่องตัวก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเรานะครับโอเคนะอันนี้ก็คือของแต่งทั้ง 5 ชิ้นนะครับผมที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะผมกิโล141นะผมสไตล์ LMG นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มความเจาะทะลวงและทำให้ศัตรู slow ด้วยนะ หนักหน่วงแน่นอนนะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้จริงกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับผมก็จะไปที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้อยู่ในโหมด team deathmatch นะครับผมในด่านไมอามี่นั่นเองนะครับผมเราจะเน้นทีมนี้ห่างกับซุยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เรามาดักไปตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับผม อีกอย่างปืนเราเนี่ยมีความนิ่งแล้วก็ความแม่นยำที่ค่อนข้างจะโอเคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ครับเห็นไหมความแม่นยำเราค่อนข้างจะโอเคเลยนะผมกระสุนกระจุกกันหนักมากนะฮะถ้าศัตรูผมมาตรงนี้เนี่ยเข้าระยะยิงเราแบบแน่นๆแน่นอนนะครับผมแต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยศัตรูน่าจะไม่โผล่มาตรงนี้แล้วนะครับผมเพราะศัตรูน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับผมนี่เนี่ย โอเคครับ เอ้ยเอาว่ามี2คู่หูวิ่งลุยไปแล้วนะครับผมแล้วผมจะแคมเพื่ออะไรล่ะงานนี้ <laughs> โอเคนะโอเคงั้นเรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันดีกว่านะผมก็ในเรื่องของเรเวลโหลดก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ช้ามากนะผมค่อนข้างจะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดมาตรงนี้ก็ได้นะผมเผื่อมีคนมาเนาะแล้วก็ในเรื่องของเรเวลแรงยิงเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันไม่ถึงกับช้ามากขนาดนั้นนะครับผมเพียงแค่ว่ามันสู้ในระยะใกล้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าสมมติว่าซุ่มยิงช้าประมาณนี้เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าไงนะฮะเล่นแคมได้สบายบือเลยนะผมในเรื่องของความเร็วในการยิงเนาะไม่ใช่ความเร็วในการยิงความเร็วในการซูมนะครับผมแหมพูดผิดๆถูกๆนะครับ โอเคครับผมจะเปลี่ยนจุดเกิดเปล่าเอ้ยนั่นไงเปลี่ยนจริงด้วยนะครับผมท่านผู้ชม นี่นะผมยิงตัดไปเลยนะครับ โอเคครับโอ้โหเกือบตายนะผมขอแอบบริเวณตรงนี้หน่อยนะครับผมอุ้ยโอ้โหตรงนี้ก็วิวสวยๆนะครับ โอเคศัตรูยังอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้โหเพื่อนเราโหเพื่อนคืออุ้ย ช่วยเพื่อนไม่ทันขอโทษนะครับ โอเคครับโอเคครับผมแวะมา reload ก่อนนะครับ จังหวะ reload ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมอันนี้เนี่ยผมหมายถึงว่าจังหวะ reload ที่สำคัญเนี่ยคือเราไม่ต้อง reload บ่อยนะครับเพราะว่าเราเพิ่มในเรื่องของความจุ magazine มานะครับ โว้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 นี่นะข้อดีของการที่ ติดตั้ง magazine นี้มาเนี่ยคือมันเจาะกระสุนนะครับมันทำให้สิ่งกีดขวางอย่างรถอะไรพวกนี้เนี่ยเรายิงกระสุนไปแล้วเนี่ยมันจะทะลุถึงตัวหลังได้นะผมถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะโอเคเลยนะผมถ้าสมมติว่าเราเล่นแต่งแบบนี้แล้วเล่นแคมป์นะครับ มันเลยค่อนข้างจะคุ้มค่ามากนะครับ เดี๋ยวมีศัตรูโผล่มานะครับผมถ้าสมมติว่ารู้ว่าดูจาก minimap บนขวานะฮะถ้าสมมติว่ามีจุดแดงๆขึ้นเนี่ยแสดงว่าศัตรูเตรียมโผล่มาแน่นอนนะผมให้เรากดซูมรอไว้เลยนะครับ แล้วพอศัตรูโผล่มาก็ยิงนะครับผม โอเคนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการซูมยิงนะครับผมเพราะว่าการซูมยิงของเราเนี่ยค่อนข้างจะช้านะครับผมเป็นหนึ่งในข้อเสียของการแต่งรูปแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงดีฮะมันต้องมีข้อเสียกับข้อดีนะครับแตกต่างกันไปเนาะมันก็จะกำเนิดเป็นสายต่างๆนะผมของการแต่งปืนนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปตัวปืนกิโล141นะผมรูปแบบสไตล์เจาะทะลวงนะครับเปลี่ยนจาก AR เนี่ยกลายเป็น LMG ได้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมใครที่เล่นแคมป์เนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะผมคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆละบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。